ดีป่ะพวกเรา เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกันไงข้างบนนะ อ่ะเอาแบ่งกันซ้ายขวาดีกว่าซ้ายขวาอ่ะซ้ายขวาโอเคนะโอเคนะอ่าฮะเพื่อที่จะได้ขึ้นไปนั่งดูด้วยกันตรงนี้แบบไม่ต้องเสียเวลาเฮ้ยเฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ เอาเอางี้เลยเหรอ โอ้ย อะไรเนี่ย พาพาเวลเอาซะใจสั่นเลยอะนะฝั่งนี้ใครบ้างเนี่ยเนี่ยคนยังไงทำไมไม่เปลี่ยนข้างหน้า พลเปลี่ยนข้างหน้าได้ไหม พลยอมเปลี่ยนข้างหน้า เอาสิเอาสิ เปลี่ยนให้กันและกันก็ได้นะ สายลับอยู่ไหน สายลับอยู่ไหน หายังไง เอาล่ะในระหว่างที่เขาเปลี่ยนอยู่เนี่ยนะฮะอภิเป้จะขอบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่เรียกได้ว่ายาวนานนะหนึ่งปีเต็มพอดีเลยนะถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยพูดแล้วขนลุกเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่สวยงามและน่าจดจำมากๆนะฮะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเราจะได้ไปดูนะครับพร้อมๆกันแบบนี้และพวกเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรา จะ ดูว่าพวกเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นไงขอเชิญสิบสอง สิบสองคนบนเวทีหน่อยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับได้เปลี่ยนเสร็จแล้ว โอ้โหอย่างหล่อ เชิญครับเชิญ โอ้ยหล่อเหลือเกิน แต่เมื่อกี้เปลี่ยนเร็วไปหน่อยแล้วดูไม่ทันเลยนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ดูไม่ทันเลยนะโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลย
โอ้ยอะไรอ่ะ
นะฮะ
ซับขอซับอีกได้ไหมครับ ไม่ติด
ขึ้นมาครบหรือยังอ่ะ
สวัสดีครับบอลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โห เอาล่ะ คือวันนี้เราจะได้มาดู อี พี สุดท้ายด้วยกัน นะครับก็พี่เป้อาจจะอยากแอบถามนิดนึงนะฮะว่าความรู้สึกของแต่ละคนน่ะเวลาเรา
ครับ
ดู อี พี สุดท้ายวันนี้ร่วมกันน่ะทุกคนรู้สึกไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวพี่เป้ขอเริ่มที่พาวเวลก่อนแล้วกัน
ครับ ขอบคุณครับ อี พี สุดท้าย
ใช่ อี พี สุดท้ายความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็พวกเราเดินทางมา กันปีกว่าแล้ว โอเค I'm fine I'm okay 괜찮아
โอเค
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 ยังยังยัง
ก็ก็รู้สึกดีใจครับผม เราเพิ่งเจอกันไปที่ สาม เดือนที่แล้ว first episode
ใช่
ตอนนี้ก็มา last final อี พี แล้ว บอกเลยว่า Pit Babe เดินทางมาไกลมากครับ แล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่ cast วันที่เราเวิร์กช็อปวันที่เราไป Boys Journey มาถึงวันนี้ พวกเราดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก ๆ และอยากขอบคุณทุกคนครับผม
อ่านะฮะสั้นๆตรงนี้นะครับกับพาเวลนะฮะ
I'm fine I'm okay 괜찮아
ภูบ้างเอาเอาแค่ความรู้สึกก่อนก็ได้สั้นๆความรู้สึกว่าเราจะได้ดู อี พี สุดท้ายวันนี้ร่วมกันตรงนี้รู้สึกไงบ้าง
อยู่แล้วผมใส่แว่นแล้วผมไม่ร้องไห้หรอกวันเนี้ย
อ่าเอาดิมาดิ
ไม่ก็ก่อน เฮ้ย อย่าบิ้ว ก็ก่อนที่ทุกคนจะได้ดู อี พี สิบสาม Final อี พี ของเรานะครับ ก็ภูอยากจะฝากตัวละครทุกตัวแล้วกันนะครับ มันมีจุดเริ่มต้นมาพร้อมกับทุกคนที่สนับสนุนเรา
ครับ
อยากจะให้วันเนี้ยทุกคนเก็บ moment ดีๆ ความทรงจำดีๆ ที่ได้ดูร่วมกับพวกเรานะครับ ไว้นานๆ แล้วก็อยู่กับเราไปตลอดครับ
ทำไมครับ
ยังไง คุณพูดคุณพูดไม่คิดว่าลุงจะฮอตขนาดนี้
เออ
เฮ้ย ผมไม่ได้หนู
เอาให้เรียบร้อยอ่ะใส่แล้วรู้สึกไงบ้างวันนี้
น้อง น้องผมเนี่ยเอาใหญ่นะน้องผมเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วก็ อี พี แรกเราก็ดูด้วยกัน วันนี้เราก็มาถึง Final อี พี แล้ว ก็ร่วม
ได้ยินไหมอ่ะพวกเราได้ยินป่ะ
ได้ยินยังโอเค โอเค โอเค ได้ยินไหม โอเค ข้างบนไม่ได้ยิน ได้ยินไหมครับ
โอเคไหม
โอเค ครับก็วันแรกที่เราเป็น first อี พี เราก็ดูด้วยกันเนาะ แล้ววันนี้เป็นวัน final อี พี เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ร่วมกันส่งท้าย ตัวละครทุกๆตัว
มันไปหลายตัว
ครับผม ผมว่าอาถรรพ์แล้วล่ะ ผมไหว้ก่อนขึ้นเวทีแล้วนะ ก็ครับผมก็รับรองว่า อี พี สุดท้ายเนี่ย พี่เอสพี่ชอนเนี่ยคัดมาเด็ดๆทั้งนั้นเลย ก็เตรียมตัวนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ อ๋อไหว้สี่ทิศไหว้สี่ทิศ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับหลัง ครับผมโอเค หลังจากที่ดู First Premiere ไปด้วยกันนะครับ ก็ดีใจที่เหมือนเราได้เดินทางมาด้วยกันทั้งหมด สิบสอง อี พี แล้ว อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม นะครับ ก็รับรองว่าอลันเจฟเนี่ยไม่ได้มีแค่ อี พี สิบเอ็ด แน่นอนครับ
อายเขาอายด้วยเขาอายด้วย
ก็ ก็อยากให้ติดตามนะครับ อี พี ที่ สิบสาม รอดูไปพร้อมกันครับ
ว้าย เดี๋ยวตามดูเดี๋ยวดูด้วยกันตรงนี้
ไม่ค่อยได้ยินเลย
วันนี้วันนี้นัดยืนข้างปิงแล้วเนาะ
ก็ยืนข้างตลอดอยู่แล้วพี่เป
อ๋อ้ ครับ
ครับก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ จริงๆแล้วแบบคือเรามาเริ่มต้นกันที่เนี่ยครับแต่ว่าไม่อยากให้ที่นี่มันเป็นเอ่อ อี พี สุดท้ายก็จริงแต่ไม่อยากให้มันจบลงที่นี่นะครับ อยากให้ทุกคนเอ่อติดตามแล้วก็ support พวกเราแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็หวังว่า อี พี สิบสาม อี พี นี้ก็ ทุกคนจะมีความสุข แบบที่พวกเรามีความสุขครับ
ขอบคุณครับ เรามั่นใจแบบนั้นด้วย อุ้ยเขายื่นไมค์ให้ปิงด้วยล่ะพวกเรา ทำไมปิงจับไมค์ไมค์แน่นจังเลย ปิงเชิญเลยครับปิง
ก็ ขอบคุณนะครับทุกคน
คือ ตัวผมเองก็เฝ้ารอคอยวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้มาโดยตลอดนะครับ แล้วผมก็รู้ว่าแฟนๆ Pit Babe ทุกคนก็รอคอยวันนี้เหมือนกัน เพราะว่าพวกเราจะได้มาเจอกันที่โรงหนังเหมือนกับตอน อี พี แรก แล้วพวกเราก็มีเตรียมโชว์สุดพิเศษมาให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ก็ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของ Pit Babe แต่ยังไม่ใช่วันสุดท้ายของพวกเราเหมือนกับที่พี่นัทบอก ก็คืออยากจะให้ทุกคนรักพวกเราต่อไป ติดตามพวกเราต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับปิงครับ เอาไปที่กาฟิลบ้างดีกว่ากาฟิลกาฟิล
สวัสดีครับ
โอเค โอเค ยอมยอมยอมโอเคครับ
ครับ
รู้แล้วฮะ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณทุกคนครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอกับแฟน ๆ ที่น่ารัก ก็ยังแบบน่ารักตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เลย ก็วันนี้ วันนี้วันสุดท้ายก็ไม่อยากให้ถึงวันนี้เลย ทุกคนก็คงไม่อยากให้ถึงวันนี้ แต่ในเมื่อมันต้องถึงวันนี้แล้ว เราก็ต้องส่งตัวละครของเรากลับสู่โลกนิยายของเขา ให้เขาไปมีชีวิตที่ดีต่อให้เขาหมายถึงตัวเคนตะไง หมายถึงตัวเคนตะไงใช่ไหมเพราะว่าที่ผ่านมานี่คือตกระกำลำบากกับคุณโทนี่มามาก ก็ปล่อยให้เขาไปดีซะ เออใช่ไหมล่ะ
เราเราก็ยังไม่รู้ว่ามันไปดียังไงเนาะเดี๋ยวต้องดูต่อนะ
ใช่ครับจะไปดียังไงต้องรอติดตาม
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
โอเค
ฮะ
ไปต่อที่เบนซ์ครับเบนซ์
ครับ
เบนซ์ครับเบนซ์
อ่ะเอาอีก เอาอีกอ่ะเอาให้ดังกว่าเคนตาหน่อยเลยผมชอบมากนะ Energy คุณเหลือล้นมากนะครับอ่ะเอาอีกอ่ะเอาอีก เอาอ่ะเริ่มเอาอีก
โอ้โห
มีน้ำนะสามขวดนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆบอกนะครับ เราเริ่มต้นเดินทางมาด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ First Premiere นะครับ วันนี้ Final อี พี แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนอยู่ร่วมมีความสุขกับพวกเราไปนะครับ แล้วก็ถึงมันจะเป็นวันสุดท้ายของ Pit Babe The Series ถึงมันจะเป็นวันสุดท้ายของเอ่อ อี พี นี้ก็ตามนะครับ แต่ทุกคนคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของพวกเราทุกคนนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แอบข้ามมาฝั่งนี้หน่อยได้ไหม top สิบ top สิบ
ได้
top สิบ
บอกพี่เบนซ์กับพี่ทอฟฟี่ว่า
นี่ก็ถล่มทลายแล้วนะเนี่ย โอ้ย
โอเคครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ก็ท็อปยังจำวันแรกที่แบบทุกคนมาดูด้วยกัน ก็เสพความสุขด้วยกันท็อปรู้สึกแบบรับรู้ถึงมวลความสุขนั้นมาก ก็วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนเก็บความทรงจำเก็บความสุขร่วมกันกับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ top สิบนะฮะคู่ top สิบก็ต้องใครล่ะไม่เคิลหน่อยไม่เคิล ไมเคิลไมเคิลไมเคิล ไมเคิล
ขอบคุณพี่เป้ครับผม ที่ขอบคุณที่บอกว่าคู่ top สิบ คือไมเคิลนะครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่า มันไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ตัวหรือว่าอะไรไม่ไม่ไม่รู้ตัวหรือว่าอะไร
คือหมายถึงว่าผมก็ยังไม่รู้ไงเออ
อ่า
น้อยอ่ะ อ่าโอเคครับก็ ขอบคุณมากครับ ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมไหมสมัย Pit Babe เป็นใช่ไหมยังไม่ทันพูดเลย สมัย Pit Babe on อี พี แรกๆรู้สึกว่าทุกวันศุกร์มันช้าจัง แต่ว่าตอนนี้ทำไมมันเร็วจังวะ ใช่ไหมโอเคครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันจบเนาะแต่ว่าวันนี้ครับก็เป็นวันที่ มันเป็นวันสุดท้ายก็เป็นวันสุดท้ายของ Pit Babe นะฮะ อี พี Final นะครับ ก็มาร่วมสนุกไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เราจะข้ามไปทางนู้นก่อนน้องลี
แป๊บนะ คู่ผมอยู่ฝั่งนี้
อ้าเหรอ
ผม
อ้า
ผมนั่งเหงาอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่ในดงคนมีคู่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออทำไมทำไมไม่อยู่ตรงนั้นเออ
แล้วผมผม alone อยู่คนเดียวอ่ะแล้วผมก็นั่งมองไหนพ่อป๊อปวะ
อ่ะลีเอ้ย
ครับ
ความรู้สึกวันนี้ อี พี สุดท้ายแล้ว ของลีเองยังไงดี
ความรู้สึกของวันนี้แหละครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วของ เก้า กุมภาเนี่ย ผมจำได้เลยว่าด้อม Pit Babe เนี่ยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ จากหลักร้อย ซึ่งพอมาถึงทุกวันนี้เนี่ย ผมไม่คาดคิดและเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากว่าบัตรโซเอาเร็วมาก อี พี สิบสาม ผมถึงกับอึ้งว่าแบบ หุย นี่ Pit Babe มาถึงขนาดนี้เลยเหรอ ผมผมผมรู้สึกผมรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกประทับใจว่าทุกคนรอคอยกับการดู อี พี สิบสาม นี้ แล้วก็ผมคิดว่าพวกเราทั้ง สิบสอง คนก็เต็มที่กับการซ้อมโชว์ ซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างกับการที่ทุกคนแลกแลกเงินเพื่อมาซื้อบัตรกับพวกเราอะครับ เอ้ยทำงานแลกเงินครับ ขอโทษครับ ครับผม
โอเค โอเค
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมก็ พอรู้สึกว่าการเดินทางของแก๊ง Pit Babe เนี่ยมันมันไวมากๆถ้าเทียบกับตอนแรกที่เราเคยเจอกันตั้งแต่ปีที่แล้ว มันก็คงเป็นจริงอะครับ เวลาที่ เรามีความสุขอะทุกอย่างมันก็ผ่านไปไวครับ แต่ผม ก็ขอพูดคำเดิมครับ เหมือนพี่นัทกับพี่ปิงว่า มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกเราครับ พวกเราจะไม่หายไปไหนแน่นอนครับ